จุดแรกผมจะชวนคุณผู้ชมไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันก่อนนะครับแม้ว่าราคาสินค้าในช่วงนี้จะปรับสูงขึ้นทุกประเภทแต่ว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างพาณิชย์เองเขาก็เข้มงวดเช่นกันออกตรวจกันทุกตลาดเลยนะครับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ได้ไปคุยกับคนขายไก่ต้มหลายคนที่ก็บอกว่าแม้ราคาไก่จะแพงขึ้นแต่ตอนนี้ก็เจอวิธีที่จะทำให้ยอดขายไม่ตกแล้วนะครับคุณติชิลาครับผู้ค้าเขาปรับตัวกันยังไงครับ
ค่ะคุณเชยสารคะวิธีที่ว่านั้นหลายคนก็อาจจะมีการซื้อไก่ที่ตัวเล็กลง แต่ว่าขายในราคาที่เท่ากับปีที่แล้วนี่เองค่ะทำให้ยอดขายนั้นยังคงอยู่นะคะ ขณะเดียวกันในส่วนของผู้ประกอบการหลาย ๆ คนนะคะรวมถึงในส่วนของนายกสมาคมโรงแรมในจังหวัดสงขลาคาดการณ์นะคะว่าในช่วงของวันหยุดตรุษจีน 21 ถึง 24 มกราคมนี้จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 400 ถึง 500 ล้านบาทจากการท่องเที่ยวค่ะ ไก่เป็ดกว่า 300 ตัวและหัวหมูถูกเจ้าของร้านจำหน่ายไก่ร้านนี้เร่งมือนำมาต้มเพื่อจำหน่ายให้ลูกค้าที่เข้ามาซื้อไม่ขาดสายในตลาดสดกิมหยงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ในการจับจ่ายซื้อของช่วงตรุษจีนที่ในปีนี้กลับมาคึกคักอย่างมากค่ะ เจ้าของร้านพี่ไผ่ไก่ย่างบอกว่าราคาไก่ที่แพงขึ้นทำให้ลูกค้าซื้อน้อยลงบ้างค่ะ แต่ว่าทางร้านนั้นก็ได้ปรับตัวนะคะ ด้วยการซื้อไก่ที่มีขนาดเล็กลงมาต้มขายทำให้ยอดขายยังดีอยู่ค่ะ
ทั้งไก่ทั้งเป็ด แล้วก็หมู ก็ขายไม่แพงเท่าไหร่อะตัวละ300ขายยกตัวเลย300 300ค่ะ ต้นทุนแพงค่ะ แต่ว่าป้าเนี่ย ตัวเล็กลงมาหน่อย แต่ขาย300เท่าเดิมค่ะ
สำหรับร้านจำหน่ายเครื่องเซ่นไหว้ปีนี้ต้นทุนก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะทำให้ลูกค้าบางส่วนนั้นซื้อสินค้าลดลงค่ะ ทางร้านจึงต้องประเมินในการซื้อสินค้ามาสต็อกนะคะ อย่างไรก็ตามในปีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะมาเลเซียเข้ามาเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่มากขึ้นช่วงตรุษจีน ก็ยังทำให้บรรยากาศโดยรวมนั้นคึกคักค่ะ
ช่วงก่อนที่เทศกาลเนี่ยมาเลมาเยอะมาก รายได้เข้ามาในหาดใหญ่เนี่ย เต็มกอบเต็มกำมาก แล้วก็ตอนนี้ เขาก็จัดงานอะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหมโปรโมทนะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวของหาดใหญ่ แล้วก็เมืองหาดใหญ่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้ามาเยอะนะมาเล
ที่ตลาดสดกิมหยงนั้นแม้ว่าช่วงเช้าจะมีฝนตกโปรยปลายลงมา แต่ว่าชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากนะคะ ออกมาจับจ่ายซื้อของเซ่นไหว้และอาหารสดค่ะ โดยพบว่าราคาสินค้าทุกชนิดนั้นปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เช่นไก่บ้านนั้นราคากิโลกรัมละ 160 ถึง 170 บาท เนื้อหมูปรับราคาขึ้นมากิโลกรัมละ 10 ถึง 20 บาทค่ะ ผลไม้สำหรับเซ่นไหว้ทุกชนิดก็เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 20 ถึง 30 บาทนะคะทำให้หลายคนนั้นจึงซื้อเท่าที่จำเป็น ขณะที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลานั้นได้เน้นย้ำให้พ่อค้าแม่ค้าปิดป้ายแสดงราคาสินค้าให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ และห้ามไม่ให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า โดยมีเจ้าหน้าที่สุ่มเข้าทำการตรวจสอบราคาสินค้าในเทศกาลตรุษจีนที่ตลาดหลายแห่งค่ะ ส่วนบริเวณในตัวเมืองหาดใหญ่ก็มีการประดับประดาโคมไฟสีแดงนะคะ สร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ โดยเฉพาะชาวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามามากในช่วงตรุษจีนค่ะ และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ถนนสายนี้เป็นถนนสายสำคัญที่จะมีการจัดงานตรุษจีนในช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 24 มกราคมนี้นะคะ ได้มีการประดับประดาโคมไฟสีแดงนะคะ สร้างสีสันขณะเดียวกันในส่วนของร้านค้าต่างๆ นั้นก็เริ่มที่จะมาติดตั้งบูธนะคะจำหน่ายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ คุณเชอสารคะ
คุณติชิลาครับเมื่อกี้นี้พอพูดถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลที่จะเข้ามาที่หาดใหญ่มีการประเมินไหมครับว่าตรุษจีนปีนี้จะมากันมากน้อยแค่ไหนแล้วทำไมหาดใหญ่ถึงเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวชาวมาเลล่ะครับ
ค่ะแน่นอนนะคะว่ามาเลเซียนั้นอยู่ติดกับไทยนะคะ แม้ว่าวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันไหว้นั้นอาจจะยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวมากนัก แต่ว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่เองก็มีการคาดการณ์นะคะว่าหลังจากนี้ซึ่งเป็นวันเที่ยวซึ่งเป็นวันหยุดของชาวมาเลเซียนั้น ก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก มีการคาดการณ์กันคร่าวๆนะคะว่าจะมีนักท่องเที่ยวหลายหมื่นคนเดินทางมาในช่วง 4 วันนี้ค่ะ
หลายหมื่นคนก็น่าจะสร้างเม็ดเงินในพื้นที่ได้ไม่น้อยนะครับช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณติชิลาครับ